สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพอกัน Nang Mew Channel น้ำพริกปลาร้าจ้ะ ผักแตง แรดิชลูกหนึ่งแล้วก็ถั่วแปบแล้วก็ต้มผักเนาะจ้ะแล้วก็ต้มมะระจีนมะระจีนนะแม่อาแซ่แข็งแล้วก็ น้ำพริกน้ำพริกของ น้ำพริกตาแดงแม่อีพิมนะจ๊ะน้ำพริกตาแดงแม่อีพิมเนี่ย เห็นว่าพี่น้องจ้ะสิลองซิมเบิง ของของอัน พิริพายนะจ๊ะ แม่ไปซื้อมา น้ำพริกตาแดง เดี๋ยวเดี๋ยวลองซิมมึงเด้อพี่น้องจ้ะตักออกมาก่อนเนาะ ของนี่กองอยู่นี่ กองอยู่นี่เป็นว่า <laughs> โอ้ยน้องแม่น้องแม่มักกินนะกินน้ำพริกตาแดงขอชิมน้ำพริกตาแดงกับ ข้าวเหนียวนะคะ น้ำพริกปลาร้า มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องพี่น้องจ้ะพาสต้าไทยพาสต้าปิส เอ่อ spicy เนาะ ครับ น้ำพริกตาแดงมันต้องกินกับอันไข่ต้มเนาะ อืมแซ่บเลยพี่น้องจ้ะ อืมแซ่บใจเด้อ แซ่บแซ่บ บ่หวาน สิมีรสเปรี้ยวนำเนี่ย ข้าวเหนียวตุ๋ยเนาะพี่น้อง กินก่อนเดี๋ยวหิวข้าว ค่อยบอกกัน อันนี้อัน อันเอาแช่แข็งไว้นะ แล้วก็เอามันลวกไหม แนวหมัก หยาบ อืม ยังไม่ขม ไม่ได้ต้มไข่ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บอยู่ แซ่บของเพิ่นเด้อพี่น้อง เผ็ด ลูกชายหน่อยนะแม่ลดขวม สร้างหัวมัน ดื้อหลาย พ่อไม่เอา <laughs> รถเขาขวม มอเตอร์ไซค์ขวม <laughs> มาเอาพ่อ มาเอิ่นพ่อให้พ่อไปซอยโอ้ยลูกก็ดื้อแฮง แซ่บอยู่เด้อพี่น้องจ้าอันนี้ก็ได้เนาะ โอ้ยเงือดลาย เดี๋ยวกลับมาเอิ่นแม่ ครับครับ มื้ออื่นจะกินก็ไข่ต้ม บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อ บ่ได้อิหยังดอก บอกต่อค่ะแซ่บอยู่ แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ยเผ็ดอยู่เด้ เผ็ด อืม <laughs> แซ่บ ประมาณ เขามาเอิ้นอ่ะ ไปไปหันละ อืม ไปแล้วพี่น้องอิ่ม สิไปซอยเขาเอารถขึ้น เอาขึ้นมาได้แล้ว เขามาเอิ้นแม่แล้ว เอาขึ้นมาได้ไปซอยกันดึง เนาะค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ Nang Mew หน่อยเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ